เฮียเลยรถติดไงรถมึงติดไง
ไอ้สัตว์เลือนล่ะมึงเลือนล่ะมึงชนกูล่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยดิดอ่ะ
ขับรถอ่ะ
นี่ไงมึงเจอกูมึงเจอกูใส่อ่ะอืม ไอ้เหี้ยนี่ไงหมัดเมาเจอหมัดเมาหน่อย
เฮ้ย
<laughs> เจอหมัดเมากูหน่อยไอ้เหี้ยหมัดคนแก่แรงจัดแล้วบอกคำเดียวไอ้สัตว์หลุดเดียวแล้วดิมึงไงไอ้เหี้ยหลุดเดียวดิ
อ้าวรถไม่มี
ไอ้เหี้ยไอ้แค่ไหนโดนคนแก่ไล่ตามอ่ะ บ้าหรือเปล่า เหี้ยรถก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้ตอนเนี้ย ชั่วชั่วชั่ว
ชั่ว
เรียบร้อยเหี้ย
ชั่ว ชั่ว
อ้าวไอ้สัตว์หาว เหี้ยกระทืบแม่งซะ
ไปดีกว่า
เหี้ยเฮ้ยใครอะ
โอ้ยวิ่งไกลด้วย
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวมองหน้านะมองหน้านะหยอกหยอก
หลอกหลอก
ไอ้เหี้ยมัน
มันก็ว่า
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งพวกกันมาวะหน้าตาเหมือนกันเลยเหี้ย สัตว์
เฮ้ยใครครับเมื่อตะกี้ใครใครพูดเมื่อไรครับเมื่อตะกี้
เอาแหวกลงไปดิมันเข้าก็หยอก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 
ก็ดิก็ดิรอบอ่ะ
อ่าไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เหี้ยนี่ใครต้องตายนะ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ โห
เอ้ย
โอ้ เฮ้ยทำเหี้ยปี้ไปละเฮ้ยกวนตูดกันแล้วเฮ้ยกวนตูดกันแล้ว
เอ
กวนตูดกันแล้วไอ้เหี้ย
้ย
เฮ้ยบ้าแล้วเฮ้ยบ้าเนี่ย ไอ้เหี้ยแบกจักรยานคนเดียว
เฮ้ยจักรยานเหี้ย
บ้าเอ้ยบ้าเนี่ย แข่งปะเนี่ย
แข่งไหม
เฮ้ย
แข่งเปล่า
แข่งไหมเนี่ย
แข่งไหม แข่งไหม
บอกว่าแข่งไหมไงแข่งได้ไหมอ่ะแข่งได้เปล่าอ่ะ เฮีย แข่งก็ตายซะไอ้เฮีย
ไป
ตรงนี้
ตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมาแล้วตำรวจตำรวจมาจริงจริงตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมา
ขี้น้ำพุ่งอ่ะ
ไอ้นั่นวิ่งออกมาเลย
ขี้น้ำพุ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นวิ่งออกมา เฮ้ยเฮ้ย
เออ เออไปไหนไปไหน
โอ้ยอย่าขับหลอนเลย
เฮ้ยเฮียไม่ได้แล้วไอ้ขับเงี้ย ขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย น้องน้องจอดรถหน่อยเหรอ น้อง
อ่าจอดรถนะ
จอดรถหน่อยจอดรถหน่อย
จอดรถริมทางหน่อยริมทางหน่อย
จอดรถหน่อยริมทางหน่อยริมทางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีค่าพันทางมีค่าพันทางพี่นักเลงแถวนี้น้อง
อ่า
อ้าวไอ้เชียดิสเหรอ พับจอดไปวะ
จังหวะนี้แหละจังหวะ
ลงมาน้องลงมาลงมา จากค่าพันทางมาหน่อยแล้ว ไอ้น้อง
เรียกอะไรกู
อุ้มได้ไหมเนี่ย
เรียกอะไรกูแจ็คกี้รู้งานเปล่า
โอ้น้องแบบนี้
เออน่าจะรู้งานละ โอ้ โอ้ยมึงเอาจักรยานไปใกล้มันทำไม
เออเองแม่งไม่ฉลาดเลยนะ
แล้วก็ไม่ฉลาดแล้วก็ไม่ฉลาด